สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ท็อป
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่กับพี่ท็อปแสงมรกตนะครับ
อืม
เป็นหัวหน้าค่ายมวยแสงมรกตใน ปัจจุบันนะครับ
ครับผม
ทำต่อจากคุณพ่อ
ครับผม
กี่ปีแล้วครับ
ตอนนี้ก็กลับที่จากมาจากเมืองนอกมาทำก็ ร่วม4 ปีแล้วครับ
ครับ ไปอยู่เมืองนอกนานไหมครับ
พี่ผมไปอยู่เมืองนอกไปญี่ปุ่น2 ปี
ครับ
ไปอยู่ญี่ปุ่น2 ปีไปสอนมวยที่ญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็ ไปอยู่ที่ออสเตรเลียอีก6 ปี
โอ้โห มีสาวๆเยอะ
<laughs>
อันนี้บอกไม่ได้ว่า
อันนี้พูดไม่ได้ครับออกสื่อไม่ได้
โอ้โห ไปสอนมวยที่ญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลีย แล้วก็กลับมาทำค่ายแสงมรกตต่อ
<laughs> ครับผม
ครับ กลับมาช่วงนั้นมีใครบ้างครับ
ช่วงที่กลับมาก็ ถือว่าเป็นช่วงขาลงของแสงมรกตและเงียบแล้วก็จะมีดาวรุ่งใหม่ๆแล้วก็มีพยัคฆ์สมุยที่ชกไทยไฟท์ครับผมก็ที่เหลืออยู่
ครับครับ ครับ
ก็เลยกลับมาทำฝรั่ง
ครับ
กลับมาทำฝรั่งก็ ดีครับดีก็สามารถพยุงค่ายมวยได้
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็จนให้ปัจจุบันนี้เราสามารถมีนักมวยไท
ครับ
ยที่ชก5 ยกที่ให้เซียนเล่นแล้วก็ได้เสีย
มวยรุ่นใหม่ๆก็กลับมาแล้วกลับมาเหมือนกันครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็น แสงมรกตยุคใหม่
ครับ
ซึ่งมีทั้งไทยและก็ต่างชาติด้วย
ครับผม
คือช่วงแรกๆกลับมานี่ ลำบากไหมครับ กลับมาบูมใหม่อีกทีนึงอะ
ก็ ใหม่ๆนี่ก็ถามว่า เหนื่อยอายเขามั่ง
ครับครับ
คือแสงไปแสงมรกตแล้วคนเขาไม่รู้แล้วเขาลืมไปแล้ว
ครับ
เฮ้ยมึงมามีมวยต่อยไหม
เพราะว่ามวยรุ่นที่มีชื่อก็เลิกไปหมดแล้ว
มวยเราไม่มี จากสมัยก่อนเราเคยเดินไปเรามีแต่คนรู้จัก
ครับ
พอช่วงพอกลับมาทำใหม่ๆก็ อายครับผมแต่ว่า
ครับ
เราต้องคิดว่ามันต้องมีวันของเราสักวันหนึ่ง
ครับ
ครับผม
แต่ว่าใจนี่ไม่ยอมแพ้ใช่ไหม
ครับผม
ต้องทำให้ได้
ครับผม
แล้วก็ผ่านมาหลายปีก็ ทั้งต่างชาติแล้วก็ตอนนี้มีเด็กนักมวยไทยกลับมา
ครับ
มีกำลังใจขึ้นมาเยอะไหมครับ
มีกำลังใจครับผมมีกำลังใจเพราะเด็กที่ ผมดูแลอยู่ทุกวันนี้
ครับตอนนี้มีใครบ้างครับ
ก็มีผมมีตัวเอกก็ บิลดินนะครับ
ครับ
บิลดินสิทธิชาตรี
ครับ
4 ไฟยังไม่แพ้ใคร แล้วก็จะมีดาวรุ่ง100 ปอนด์ที่ผมทำอยู่อีก2 คน
ครับ
ครับผม แล้วก็จะมีเข้ามาอีกเพชรศิลา
ครับ อืม
หมูปิ้งก็จะมาอยู่ที่นี่ครับผม
ครับครับ ก็หลังโควิดรอบนี้อะไรอะไรก็คงจะดีขึ้นนะครับ
ขอให้เป็นอย่างไรครับขอให้อย่ามีโควิดแค่นั้นพอ
อันนี้ก็บรรยากาศการฟิตซ้อมเอ้ามีอีคิวซังด้วยครับ
ครับผมกลับมาเพิ่งกลับมาได้ ชกกลับมาชกได้ 3-4 ไฟต์แล้วครับ
มีรายการที่ไหนครับอีคิวซัง
ต่อไปนี้จะมี3 เมษายนครับผมที่ไทยไฟท์นะครับจังหวัดน่าน
อีคิวซังเดินมาผ่านกล้องหน่อยครับนิดนึงครับ สวัสดีครับผม อีคิวซังกอรุ่งธนเกียรติก็ซ้อมที่นี่ด้วยครับ
ครับผมก็ เมื่อประมาณ อาทิตย์ที่แล้วจ่าทุยเข้ามาก็มาอบรมหน่อยบอกถ้าเกิดสร้างฟอร์มให้ดีครับฟอร์มชกให้ดีแล้วอาจจะ ให้ชิงเข็มขัดไทยไฟท์ทั้งหนึ่งเส้น
ก็มีโอกาสกลับมาดังในไทยไฟท์อีกรอบหนึ่ง
ครับผม
สำหรับอีคิวซัง
ก็ถือว่าเป็นจุดขายของไทยไฟท์ด้วยเพราะเป็นมวยสไตล์ดุดันบ้าบิน
ใช่ครับ entertain ด้วยครับอีคิวซังก็ถือว่าเป็น
ครับผม
ยุคแรกๆนะครับยุคแรกๆของไทยไฟท์ใช่ไหม
ครับผม
อีคิวซังก็ถือว่าเป็นพระเอกนะในช่วงนั้น ที่มีไซโยกมีอะไรด้วย
ครับ
ในช่วงนั้นตอนนี้ก็กลับมาแล้ว แล้วก็มีต่างชาติเยอะเลย
ครับต่างชาติตอนนี้ก็ รวบรวมเอาไว้ครับเอามาทำแล้วก็เพื่อที่เราจะทำงานไทยไฟท์ได้ด้วยคนไหนที่มีเกียรติถึงกระดูกถึงเราก็เอาเข้าไป
ครับ
ครับผม
แล้วสอนออกกำลังกายนี่รับอยู่ไหมครับ
รับครับผมรับครับสอนออกกำลังกายผมจะสอนช่วง 5:30
ครับ
5:30ถึง 6:30ก็ชั่วโมงหนึ่ง
ช่วงเย็นๆนะ
ครับผม
ก็ประมาณช่วงคนเลิกงานนะ
ครับผม
ลูกค้าที่เลิกงานแล้วก็มาซ้อมต่อได้ อย่างสาวๆที่ชื่นชอบมวยไทยนี่ก็เรียนเชิญเลยครับมาที่นี่
ได้ครับผม
ที่เดิมนะครับที่ค่ายแสงมรกตอยู่ที่เดิม
อยู่ในวัดสีตารามครับผมครับวัดข้าวหมูนะครับต่อขี้เถ้ามหานาค
ครับ หลังตึกโอเบนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม ก็ฝาก ไว้นะครับถ้าใครมาซ้อมออกกำลังกายแล้วก็โปรโมเตอร์ด้วยทั่วประเทศสามารถติดต่อพี่ท็อปโดยตรงนะ
ได้ครับผมซึ่งมวยฝรั่งมวยไทยเรา ดูแลได้ครับผม
ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดไปได้หมดใช่ไหมครับ
ไปได้ครับผมครับ
ต่างประเทศก็ได้
ต่างประเทศขอให้หมดโควิดก่อนครับ <laughs> ขี้เกียจกักตัว
กักตัวทั้งไปแล้วก็กลับนะ
โอ้ครับผม
ด้วยเดือนพอดีครับ อ่ะพี่ท็อปฝากแฟนๆนะครับฝากพี่น้องวงการมวยด้วย
ครับผมก็ ขอฝากกำลังใจเชียร์นะครับค่ายมวยแสงมรกตก็ยัง ทำสไตล์เดียวกับจ่าทุยเหมือนเดิมคือขึ้นไปแข็งแรงดุดันนะครับถึงทั้งมวยไทยและมวยต่างชาติ ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ท็อปสวัสดีครับ
ครับ